สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้ มื้อนี้น้องเตยก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทุกคนบ่ได้ไปไสเนาะอยู่เลี้ยงงัวคือเก่า แต่ว่างัวน้องเตยมื้อนี้ น้องเตยสิผูกแม่มันไว้เนาะผูกไว้สามตัวลูกมันก็ปล่อยให้มันกินไปเนาะมันก็สิอยู่แหน่จักหน่อยเพราะว่า มันไปไกลมันก็สิมาเนาะถ้าว่าบ่ผูกไว้ก็ มันไปแล้วมันสิไปเลยเนาะเมื่อวานนี้ น้องเตยก็ผูกแม่มันไว้เบิดมื้อก็อยู่เนาะทุกคนคันบ่ผูกไว้นี่บ่อยู่เนาะ คลิปนี้น้องเตยก็สิมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักน้องเตยเนาะ เพราะว่ามีหลายคนถามถึงเรื่องอายุบ่เรื่องการเรียนบ่เนาะน้องเตยก็สิมาแนะนำตัวในคลิปนี้เลยเนาะทุกคน ก็เริ่มจากไสดีวะ เริ่มจากแนะนำชื่อก่อนเลยเนาะ น้องเตยนี่สิมีชื่อเนาะมีชื่อจริงว่านางผัสลินเนาะ ชื่อคล้ายๆคือน้องภัสราสาวลาวเนาะแต่ชื่อน้องเตยสิแม่นนางผัสลินเนาะ ผมก็ยุ่งอะไรเนาะทุกคน และสิมีชื่อเล่นที่หมู่เอิ้นหรือว่าทุกทุกคนเอิ้นว่าน้องเตยเนาะ มีชื่อเล่นแนวนี้เนาะอายุอันนี้น้องเตยนี่สิบหกปีแล้วเนาะทุกคนสิบหกปีนี่เนาะสิเข้าสิบเจ็ดแล้ว วิทย์ปีนี่ก็ไปก็ใกล้สิเข้าสิบเจ็ดแล้วเนาะทุกคนก็สิยังบ่สิบเจ็ดตอนนี้สิบหกปีอยู่เนาะ ส่วนส่วนเรื่องการเรียนนี่น้องเตยบ่ได้เรียนแล้วเนาะทุกคนน้องเตยออก ออกได้ดนแล้วเนาะมน้องเตยเรียนฮอดห้องมสามกำลังสิจบ แต่ก็บ่ได้เรียนต่อเนาะแล้วก็ออก เพราะว่า ถ้าถามว่าเป็นหยังคือออกก็เรื่องการเงินนี่แหล้วเนาะทุกคนเพราะว่า ช่วงนั้นเงินมันเฟ้อเนาะก็ ค่ารถก็แพงค่ากินค่าอยู่มันก็ ค่าใช้จ่ายหลายเนาะพ่อกับแม่น้องเตยก็ บ่ไหวส่งน้องเตยก็เลยออกซะเนาะ ออกมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะออกไปเฮ็ดนาเฮิงเติบแหล้วน้องเตยก็ มาไปไทยเนาะทุกคนน้องเตยสิเล่าให้ฟัง น้องเตยนี่ บางคนก็น่าสิรู้จักน้องเตยอยู่เนาะเพราะว่าน้องเตยเคยเฮ็ด YouTube มาก่อนเนาะทุกคน เฮ็ดแต่โดนแล้วแล้วน้องเตยก็หยุดไปช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่า ความจำโทรศัพท์น้องเตยเต็มน้องเตยก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อเนาะ แล้วก็บ่ได้ลงคลิปเฮิงเติบแล้วก็ น้องเตยไปไทยเนาะทุกคนไปไทยได้เดือนเดียวเนาะบ่ได้อยู่เฮิงดอก ไปได้ประสบการณ์หลายเลยทุกคนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ ไปเฮ็ดงานไปอยู่เดือนเดียวค่ะบ่ได้เฮ็ดงานทุกคนเลย เฮ็ดงานได้ประมาณอาทิตย์ปลายแล้วก็ตกงานเนาะเพราะว่าน้องเตยไปอยู่หา เขาบ่อยากเอาปานใดเนาะเขาอยากเอา เขาอยากได้คนไทย เขาอยากได้คนที่เขียนภาษาไทยได้ แต่น้องเตยบัดเขียนบ่ได้เนาะแต่น้องเตยหาก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะทุกคนก็ เฮ็ดงานก็ได้แล้วท้อแต่ว่าเขียนหนังสือบ่เป็นซื่อๆแล้วเขาบ่อยากเอาเนาะน้องเตยก็เลยออกมา แล้วก็เปลี่ยนงานเฮ็ดงานใหม่ไปเรื่อยๆก็ พอแต่ส่ำนั้นเนาะมีงานหนึ่งที่น้องเตยไปเฮ็ดค่ะ มันเป็นงานแบบสิว่าแนวใดวะ น้องเตยไปเฮ็ดกับหมู่น้องเตยอยู่ได้แป๊บเดียวก็ออกมาเนาะเพราะเฮ็ดบ่ได้ มันสิไปมันสิเป็นงานที่เฮ็ดในบ้านเนาะ แบบเขาบ่ค่อยให้ออกไปข้างนอกเนาะทุกคน แบบมันบ่มีวันหยุดมันบ่เป็นเวลาเวลาแบบแล้วยามใดก็อย่านำนั่น น้องเตยแบบมันเป็นงานผู้ชายนะทุกคนมันเป็นงานยกป่าเนาะ น้องเตยแบบเบิ่งตัวน้องเตยนะก็น้อยๆหนึ่ง สิไปยกยังได้เนาะขนาดหมู่น้องเตยเป็นผู้ชายแท้ยังเฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคน เฮ็ดงานแบบ งานคันมื้อใดงานหลายก็เพื่อสิได้เลิกก็ ตื่นมาเฮ็ดงานผัดว่าตีห้าเนาะบัดเลิกผัดบาง มื้อนะน้องเตยเฮ็ดงานหา เลิกจากโมงวะเลิกจนเที่ยงคืนเนาะทุกคนบัดตื่นมาเฮ็ดอีกผัดตีห้าเนาะมันผัด บ่ได้นอน หลายแล้วแหละแบบมันเป็นงานบ่เป็นเวลาเนาะทุกคน น้องเตยเฮ็ดได้สองมื้อสามมื้อน้องเตยก็ออก บ่ได้เงินบ่พอยังได้เสียเงินให้เขาอีกเนาะ เพราะว่าตอนมาน้องเตยถามที่อยู่เขาว่า อยู่ในไซสิไปเฮ็ดสิไปสิแบบสิไปนั่งแท็กซี่ไปเองเนาะแล้วเขาบ่ยอมบอกเขาให้นายหน้ามารับเนาะ บัดค่านายหน้าก็ตั้งว่าพันห้าเนาะทุกคนแท้คันนั่งแท็กซี่ไปนี่ บ่เกินร้อยกว่าบาทเนาะบ่ฮอดสามร้อยซ้ำร้อยกว่าบาทบ่ฮอดหรอกสองร้อย บัดเขามาหาเสียเงินตั้งว่าพันห้าเนาะทุกคนเงินก็บ่ได้ งานผัดต้องเสียเงินให้เขาอีก ทั้งๆที่น้องเตยอยากมันเป็นงานต่างด้าวนะทุกคนเอ้ยแบบในหันมันสิมีคนกัมพูชาอยู่ในหันเนาะทุกคนน้องเตย ก็เลยแบบเขาบ่ให้ออกไปใส่น้องเตยสิไปเซเว่นซื่อๆเขาก็ไปส่งเนาะมันแบบ คนอยู่กับแคบๆห้องน้ำยังใหญ่กว่าทุกคนเอ้ย แบบนอนอัดกันสี่คนยุงกันหลายหลายน้องเตยไปเฮ็ดงานสองสามมื้อหา หอยดำหอยแดงเต็มเบิดแข็งน้องเตยเนาะยุงกิน มันมันบ่ได้อยู่ในโรงงานเนาะทุกคนมันอยู่ในบ้านออกไปไสก็บ่ได้ ว่าโอ้ยอยู่บ่ได้แล้วอะแหละเขาอะ คันอยากออกค่ะต้องได้เสียเงินให้เขาพันห้าเพราะว่าเขาจ่ายค่านายหน้าก่อน น้องเตยจะแบบอ๋อแบบตอนแนะนำงานมาว่าว่านั่งเลือกปลาซื่อๆน้องเตยก็เลยไป บ่คิดว่าไปแล้วสิได้ยกปลา น้องเตยจนอยากไห้เด้อทุกคนเอ้ย บ่ได้จนอยากไห้จนไห้แล้วเมื่อยเมื่อยมันเป็นงานผู้ชายมันเฮ็ดบ่ได้มันต้องยกน้ำนะทุกคนเปลี่ยนทุกมื้อทุกมื้อบ่มีมื้อหยุดและมื้อเฮ็ดงานก็ คันมื้อใดงานหลายก็บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนคันมื้อใดงานน้อยก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดคืนนั่นแหละทุกคนเอ้ย จนอยากไห้ก็เลยแบบ ออกมาแต่หันแล้วก็ลองหางานอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งหลายมื้อเติบแหละเพราะว่าน้องเตยก็อยู่ได้เดือนหนึ่งพู้นเนาะ หลายมื้อแหละบ่ได้อะไรก็ มาเนาะทุกคนบัดนี้ค่ะบ่มีงานเฮ็ดตกงาน แล้วก็มา มาก็เกือบบ่ฮอดเฮือนเหลือเงินมาเฮือนน่ะห้าร้อยทุกคนเลย ใครแหน่แต่อยู่กับป้าเนาะซั่นน่ะโอ้ยบ่ฮู้สิไปอยู่แถวสะพานลอยทางใดเด้เนาะ ยังดีที่มาฮอดบ้านเนาะเรือเงินมาห้าร้อยเกือบแม่นบ่ฮอดเฮือนเนาะทุกคน และมาเฮิงเติบน้องเตยก็กลับมาเฮ็ด YouTube เนาะบัดนี้ เพราะว่าโทรศัพท์ก็ความจำบ่ได้หลายดอกแต่ก็พอถ่ายคลิปได้เนาะทุกคนเฮ็ด YouTube แบบ เก็บเงินไปแบบคันผ่านช่องก็ค่อยเก็บไปสิได้แบบ ซื้อโทรศัพท์มาเฮ็ดใหม่เนาะทุกคน บางคนก็อาจสิรู้จักน้องเตยแล้วเพราะว่าน้องเตยเคยเฮ็ด YouTube มาก่อนเนาะ อย่าเฮ็ดเป็นปีแล้วก็กลับมาเฮ็ดใหม่เนาะกำลังกลับมาเฮ็ดช่วงนี้นี่แหละแต่เก่าก็ กลับมาก็บ่ค่อยลงคลิปปานใดเนาะเพราะว่า ลงไปบ่มีคนเบิ่งหรอกคิดท้ออีกทุกคนเลย คิดท้อแบบโอ๊ยหมู่เฮ็ดยังได้วะสู้นะวะ แล้วกลับมาเฮ็ดอีกกับสัญญาณก็บ่ค่อยดีทุกคนเอ้ย เมื่อน้องเลยลงลง ขอผิดขอโทษหลายๆน้องเตยลงคลิปประมาณห้ามื้อ อยู่บ้านนี่ลงไปหามื้อออกนอกจังได้จังได้ลงคลิปได้เนาะทุกคนเพราะว่าสัญญาณบ้านน้องเตยฟ้าฟ้าเนาะ บ่ได้มีสัญญาณอะไร <laughs> เว้ายาวไปเลยเนาะทุกคนบัดนี้ มาสิบอกสื่อบ้านสื่อแขวงเนาะบัดนี้ค่ะน้องเตยนี่อยู่บ้านห้วยยางเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจสิรู้จักอยู่ดอกบ้านห้วยยางเนาะเพราะว่ายูทูบเบอร์หลายหลายแต่ก็บ่มีช่องใหญ่ดอกเนาะช่องใหญ่ก็หลายแต่ว่าส่วนหลายสิแม่นช่องน้อยเนาะ บ้านห้วยยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนใกล้ๆกับมุกดาหารนี่แหละเนาะแขวงน้องเตยอยู่ น้องเตยก็เกี่ยวข้าวแล้วแหละเนาะทุกคน ก็สบายแน่บัดนี้ค่ะ ตัวหน่อยก็สิได้ปั่นแหละเนาะเดือนนี้ก็ยังบ่ได้ปั่น เพราะว่าแม่น้องเตยยังไปเกี่ยวข้าวหน้านั่นเนาะหน้านั่นก็แล้วแหละยังแต่ปั่นคือกัน หน้านี่ก็เดี๋ยวก็ได้ปั่นแล้วเนาะยังเก็บไว้ใส่ลาน <laughs> เรื่องสถานะน้องเตยนี่ก็ยังโสดเนาะทุกคนยังบ่มีไผเนาะ ใครสนใจก็ คือว่าแหละเนาะทุกคน และ สิว่าหยังต่อเด้บัดนี้ น้องเตยก็เว้าบ่ค่อยเก่งซ้ำเนาะทุกคน น้องเตยนี่สิเป็นคนโตน้อยๆจ่อยๆเนาะ ยังส่ำเก่าทุกคนเอ้ยบ่ได้ใหญ่ขึ้นจักดีบ่ได้แตกต่างหยังจากตอนที่เฮ็ด YouTube ตอนนั้นเลย ทอแต่ว่า รู้จักใส่สตงสติ๊กเนี่ยช่วงนี้ น้องเตยก็เลี้ยงงัวคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปไสดอก สิพาทุกคนไปเบิ่งงัว เว้าเพื่อนไปนำเนาะ คนเว้าบ่เก่งมาแนะนำโตโลด <laughs> บ่จักคนแนวสิเว้า งัวน้องเตยก็ผูกไว้เนาะทุกคนผูกไว้ได้สองมื้อเลย เห็นว่ามันอยู่งัวก็มีแต่หลักไปกินข้าวในร้านทุกคนเลย แต่ว่ากินอีกเลยบ่จักไปหาไหลก็เด้อ เมื่อกี้นี่ก็กินน้องเตยแล่นมาไหล โอ้ใครแน่เนาะทุกคนบ่บ่มี อันนี้แม่นเที่ยงน้องเตยเองเนาะ นี่ งัวน้องเตย จ่อยคือหยังนี่ อุ้ย ตัวไหนมันซนได้ สิพาทุกคนไปเบิ่ง น้องดำของน้องเตยเนาะงัวน้องเตยเอง มีตัวเดียวเนาะ แดดแดด แดดจนหัวก็อยากแตก นี่ทุกคน หน้าคือกันเลย ไหนดูสิ <laughs> หน้าคือกันอยู่บ่ทุกคน <laughs> โอ้ เออเผื่อผู้ใดอยากคุยนำน้องเตยทาง ส่วนตัวเดียวน้องเตยสิเฮ็ดบ่อนติดต่อไว้ให้น้องทุกคนเพราะว่า ตอนนี้น้องเตยก็ยังหลิ้นแต่เฟซเนาะยังบ่ได้ตั้งไลน์เนาะ เพราะว่าตั้งบ่เป็น มื้อใดออกนอกสิให้ร้านโทรศัพท์เขาตั้งให้เนาะ เพราะว่าตั้งเองแล้วมันตั้งบ่ได้ ให้ร้านพู้นแหล้วเนาะเฮ็ดให้ งัวก็ แล้วเขาแล้วเบิดแล้วเนาะก็บ่อนเลี้ยงก็กว้างแหน่เนาะบัดนี้ค่ะ ก็สิบ่ยากปานใดเนาะ ผูกแม่มันไว้แล้วก็ปล่อยให้มันกินไปเดี๋ยวมันก็มาเนาะเพราะว่าแม่มันก็อยู่ในนี่ทุกคนเอ้ย <laughs> จักสิเว้าหยังต่อเนาะทุกคนบัดนี้ แนะนำตัวก็แนะนำไปเลย ตอนเพลนี่บ่ฮู้สิกินข้าวกับหยังเนาะเพราะว่าบ่มีไผอยู่เถียง อยู่เถียงคนเดียวถือแต่ข้าวมาบ่ได้มีของกินเนาะ ก็มีอยู่ปลาปลาดิบก็ เลือกกับไผบ่มี <laughs> สิได้กินข้าวกับเกลือคือมื้อไหนอีกแล้วเนาะ มื้อน่ะมานาเนาะมันบ่มีหยังกิน เนี่ยงเกลือกินกับข้าวเนาะทุกคน บ่แล้วก็ยัง พอแบบยังวะ พอแบบไข้แหน่นะทุกคนแบบห้องท้องไปก่อนแบบเมื่อฮอดบ้านจังกินก็ได้ คุมื้อนี้น้องเตยเมื่อบ้านค่ำค่ำ เพราะว่าอยู่ ให้ป้าให้งัวกินจนสี่ห้าโมงจังได้ไล่เข้าคอกเนาะ งัวก็เลี้ยงอีกบ่เฮิงจักหน่อยก็ได้ปล่อยแล้วเนาะทุกคนเอ้ย เพราะว่าเขาแล้วเบิดแล้วเนาะมันเข้ายามแล้งเลย ก็สิได้ปล่อยแล้วบัดนี้ค่ะก็สิบ่ได้เลี้ยงแล้วแต่ว่าก็สิตอนแลงก็สิได้ ออกมาไล่เข้าคอกและตอนเช้าก็ได้มาปล่อยอีกเนาะ ก็ได้ออกนาคือเก่าแต่ ส่วนหลายน้องเตยบ่ค่อยได้ออกมาดอกเนาะมีแต่พ่อน้องเตยออกมาปล่อยออกมาไล่เข้าคอก จักสิว่าหยังต่อเนาะทุกคนบัดนี้ค่ะ น้องเตยก็เปลี่ยนมุมถ่ายคลิปแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าเข่าเข่าเนาะ งัวมีแต่หลักมากินข้าวในร้านไหลลุกไปลุกมาเนาะทุกคนล้างกล้องค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนก็มาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักซื่อเนาะ แบบเพราะว่าหลายคนก็ถามมาเนาะ ส่วนเรื่องเรียนนี่น้องเตยก็ยังอยากเรียนอยู่เนาะในใจก็แต่ว่าเฮ็ดได้ก็มันจำเป็นต้องได้ออกแล้วก็เลยออกซะเนาะทุกคน ในใจก็อยากให้มันเรียนบ่หลายก็จบซะม สี่แต่มันบ่จบก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า พ่อแม่เพิ่นก็บ่ไหวส่งแล้วก็ออกซะเนาะ เพราะว่าอิหยังมันก็เฟ้อมันก็แพงขึ้นนะค่าใช้จ่ายมันหลาย ออกมาก็ออกมาเฮ็ด YouTube เนาะเฮ็ดไปบ่ได้พอสิได้ก็หยุดเพราะว่าความจำเป็นเนาะช่วงนั้นก็ ออกมาแล้วก็ไปไทยก็บ่รอดเนาะทุกคนก็ได้มาเพราะว่าตกงาน ก็ได้กลับมาแต่ไทยแล้วก็ได้กลับมาเฮ็ด YouTube อีกครั้งเนาะทุกคน น้องเตยก็สิตั้งใจเฮ็ดเนาะบัดนี้ค่ะก็สิหาคลิปลงนี่แหละเนาะทุกคน วิธีบ้านๆของเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะ กล้องก็อยากเลื่อมๆหน่อยเด้อทุกคนเพราะว่ามันตอบกับแสงตะเวนเนาะ เบิ่ง ลองมามุมนี้ค่ะบ่ อืมคลายแหน่แหละเนาะ มันก็สิสูงโพดอีก สำหรับคลิปนี้น้องเตยก็บ่มีหยังหลายเนาะอุ้ยผมก็ยุ่งได้แล้วเด้ พญาแหล่นลบไหลงัวลบไปลบมาเนาะทุกคน ผมก็หยองพันเอาเนาะบ่ได้เปีย เจ้างัวกินข้าวอีกก็บ่จัก ตัวการของเรา <laughs> แล่นจนเมื่อยเนาะทุกคนเริ่มแดด สำหรับใครที่อยากคุยกับน้องเตยเป็นการส่วนตัวนี่ การเม่นไว้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องเตยสิบอกสื่อเฟซให้เพราะว่าตอนนี้น้องเตยยังบ่ได้หลินไลน์เนาะ เดี๋ยวน้องเตยหลินไลน์แล้วน้องเตยสิตัดแบบ รูป ช่องทางการติดต่อไว้เนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้องเตยยังบ่ได้ตั้งไลน์ กะเร็วๆนี้ก็สิได้หลินไลน์แล้วเนาะทุกคนเพราะว่าน้องเตยหาก็กลับมาเฮ็ด YouTube กะ ไลน์ก็ยังบ่ได้ตั้งเนาะทุกคนกะตอนนี้ก็หลินแต่เฟซเนาะทุกคนเอ้ย ใครสำหรับใครที่อยากคุยกับน้องเตยเป็นการส่วนตัวก็เม่นไว้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวน้องเตยบอกสื่อเฟซให้เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องเตยก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนก็บ่ได้ไปไสอยู่เลี้ยง งัวคือเก่าเนาะอยู่ไร่อยู่นางัวก็ อีกบ่เฮิงก็ได้ปล่อยแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็คนแล้วหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวก็บ่ได้เลี้ยงแหละ บ่เลี้ยงก็ตอนตอนเช้าก็ออกมาปล่อยงัวตอนแลงก็ออกมาไล่เข้าคอกคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่กะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ สบายดีบ๊ายบาย